ใครที่มองหารถกระบะที่อึดที่ถึกที่ทนนะฮะคันนี้ห้ามพลาดเลยครับผมไปดูกัน สวัสดีครับผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญตอนนี้เราอยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วของเรานี่เองนะครับ โชว์รูมรถของเรานะครับมีอยู่2สาขาก็คือสาขาที่นี่แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาชลบุรีนะครับอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 คลิปนี้นะครับแล้วก็มีรถมานำเสนออยู่อีกหนึ่งคันนะผมก็คือเจ้านาวาร่าแคปตัวนี้นะผมเป็น 2.5e นะครับปี 58 สภาพสวยมากครับบอกเลยว่าคันนี้ทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพโดยรวมกันก่อนเลยครับผมไปสภาพภายนอกโดยรวมของคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเริ่มจากคอนโซลด้านหน้าเลยครับผมเริ่มจากโคมไฟหน้าเลยฮะโคมไฟหน้าของคันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใสกิ้งนะครับผม เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ LED เป็น daylight นะฮะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับที่อยู่ด้านล่างนี่ใช้งานได้ 100% แน่นอนกระจังหน้านะครับตรงส่วนด้านนี้จะเป็นโครเมียมแล้วรวมถึงตัวโลโก้ด้วยแต่ว่าตรงนี้จะยังไม่ใช่โครเมียมนะยังเป็นแบบสีอยู่ครับผมเป็นสีเทาเทานะฮะ ก็ตัดกับโครเมียมสวยงามดีครับต่อไปมาดูในส่วนของยางนะฮะยางก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะในการเลือกรถมือสองนะครับอย่างคันนี้ให้มาเป็นยาง Maxxis 700นะฮะก็เป็นของ Bravo AT ครับผม นี่ใหม่มากเลยฮะคันนี้เป็นยางสัปดาห์ที่44ปี20นะฮะ ขนาดนี้แทบไม่ต้องพูดถึงนะเป็นขอบ16ใหญ่มากฮะพร้อมกับแม็กอัลลอยครับแข็งแรงนี่เป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยฮะ ใช้งานได้ดีครับผม ตรงส่วนของกระบะท้ายนะครับผมก็เขียนว่า Caliber นะ นี่สวยงามมาก แล้วก็มาต่อกันในส่วนของไฟท้ายเลยฮะโคมไฟท้ายนี่ใสเหมือนใหม่เหมือนมือหนึ่งนะฮะพร้อมกับหลอดไฟ LED ครับผม ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนตรงฝาท้ายนะครับผมก็มีโลโก้ของ NP 300นะฮะพร้อมกับ Navara ครับอันนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะอยู่ตรงจุดเดิมตำแหน่งเดิมแน่นอนไม่เคยงัดแงะแกะเกานะครับผมพิเศษมากครับคันนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นกล้องหลังเดิมๆจากศูนย์นะครับ มาต่อกันที่ภายในของรถคันนี้นะก็ภายในเป็นสีเบจนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ฮะนี่ซูมดูได้เลย เบาะผ้ากำมะหยี่นี่ก็ดีตรงที่ว่าเวลาโดนแดดโดนฝนนี่เปียกแน่นอนแต่ว่าโดนแดดนะฮะมันก็จะไม่ดูดซับความร้อนมากนะฮะเปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะฮะตอนเปิดตัวนี่สวยมากเลยฮะเป็นหน้าจอของนาวาร่านะฮะใช่ไหมวะ
เอา
เอาใหม่หน้าจอของนาวาร่า เป็นหน้าจอโลโอเคเอาใหม่
ไม่ได้กดนะ3 4
มาต่อในคอนโซลด้านหน้าของภายในรถคันนี้นะเปิดตัวมานะผมก็ขึ้นด้วยโลโก้นิสสันนะฮะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะฮะสีชัดมากนะฮะอย่างคันนี้นะผมก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay นะผมไม่ว่าจะเป็น iPod เมนูต่างๆนะฮะ สามารถเล่น FM ได้ AM ได้เล่น CD ได้นะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นี่ก็ฟังเพลงสะดวกมากเลยฮะตรงนี้เล่นผ่าน USB นะครับผมแล้วก็ AUX ได้ด้วย
สามสี่
ในส่วนของแอร์นะฮะอย่างคันนี้ก็จะเป็นแอร์ manual นะครับใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะ ปรับเย็นได้นะจนถึงขั้นสูงสุดกันเลยแล้วก็ใช้งานได้แบบเต็มที่นะรับรองว่าเครื่องไม่มีปัญหาแน่นอนในส่วนของเกียร์นาวาร่าคันนี้นะก็เป็นเกียร์ระบบ6 สปีดครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ แรงแน่นอนดูแลง่ายฮะ มาในส่วนของเลขไมล์นะคันนี้ก็เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะอยู่ที่ 64,609 กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็น้ำมันเต็มถังเลยฮะ ออกไปนี่น้ำมันเต็มถังแน่นอน มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะห้องเครื่องคันนี้นะใหม่มากเลยนะเพราะว่าเราทำสปาห้องเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็แบตพร้อมใช้งานนะผม ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆภายในรถนะฮะเราเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างเลยรวมถึงไส้กรองอากาศด้วยครับผม สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะผมก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางเพจนะผมเพจรถมือ2สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญแล้วก็เพจที่2รถมือ2สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีสำหรับใครนะครับที่ต้องการมาดูรถด้วยตัวเองนะฮะทางโชว์รูมของเรานะฮะก็มีอยู่2สาขาให้เลือกดูรถนะฮะก็มีอยู่สาขาที่เราอยู่นี่นะครับผมอยู่จังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนะฮะอำเภออรัญญประเทศของเรานี่เองแล้วก็สาขาที่2อยู่ที่จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทองบ้านเก่าซอย12ครับผมคิดถึงรถมือ2คิดถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะช่วงนี้ก็ฝากความห่วงใยไว้ด้วยนะฮะโควิดกำลังมาแรงสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถมือ2เดี๋ยวนี้ก็สามารถซื้อได้ง่ายๆเองนะฮะเพียงแค่เขี่ยโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนะก็มีรถไปจอดอยู่หน้าบ้านของท่านแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย